สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะวันนี้เขาจะพากันไป หาหมอผีวันนี้บอบุญจะไปไสไปหาหมอผี
บ่จักเขาพาไปใช้บ่ฮู้ตอนนี้แหละ
โอ้
บ่จักเขาพาไปใช้นี่
เขาสิไปไสกันนั่นวันนี้ ฮะ เขาจะไปไสกัน
ไปกวดเลือด
นี่บลองกัน
ไปกวดเลือด
มาสิเดินทางครับ ไปหาหมอผี
ได้ไหม
นะ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งว่ามื้อนี้เขาสิไปไสกัน แต่ว่าแน่ๆล่ะพาไปหาหมอผีแน่นอนครับ แต่ว่าสิอยู่หม่องใดเดี๋ยวตามรับชมไปเรื่อยๆครับผม แล้วสิจอทายอยู่เนี่ย โอ้ยได้เงินมาแล้วเขาเปลี่ยนทางไหม มันเฮ็ดบ่ได้ อ่าก็ อ๋อ โอ้ถูกไง
เฮ้ย ไอ้ เร็วเฮ้ย
โอ้ยเขาเนาะ เดินทางเหรอ เดินทางไป เวียดนามครับเดินทางไปเวียดนาม นี่บ่ทางนี่บ่ แม่นบ่ แม่นบ่ แม่นบ่นี่ คือบ่ วัดสายภูคำ เนาะวัดฝายพุทธธรรมอ๋อ ทางงามแห้ง เขาไปเลิกบ่ ฮะ ไปจังไหนนี่ ตรงไปบ่ มีไฟหัวทางไง
มันเป็นที่
ซื้อซื้อซื้อวัดหยังก่อบ้านหยัง
บ้านนี้แหละบ่บ้านนี้แหละ
บ้านนี้ละบ่
เออ
เอาตรงไปสัน
นี่
บ้านหยังสัน
บ้านผู้คำผู้คำ
บ้านพุทธธรรม
เออ
เรียกหามาคำหน่อยนี่
เล่นเล่นน้ำเลย
ใส่วะ คุณเด้อว่าวัดคุณบ่ แม่นบ่
เออนี่บ่
แม่นบ่หม้องใด
ชื่อเลยเด้อ
อ่าถามมึง วัดบ่
ผมไม่วัดนะบ้านคน
อ๋อบ้านคน
เออ
มันมีจักซอยสัน หลงทางพี่น้องหลงทางกำลังหา นี่ท่านผู้ชมเดินทางมาฮอดแล้ว
แม่คุณมาอยู่มาพี่เด้มันบ่
เห็นว่า
เวก่อน
บอกแล้วมันบ่ตัว เจ้าตามข่อยมาเห็นว่ามันบ่ตัวเลยนี่ตำแหน่งเจ้าอยู่นี่เห็นว่าเฮียนหลังนี่ มันบอกเขาบอกว่าให้เขามานี่เห็นบ่
เดี๋ยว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 
เฮียนมันที่เขาสี่บอก
ยัง Google Map บ่เออ
เออ
ชัดเจนขนาดของผมชัดเจนปานใด
อืม
เดี๋ยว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  ใส่ใส่ตัวนี้
อืมเพิ่มตำแหน่งกัน
เอาไปเจอนะ เดี๋ยว
อืมเขาเลี้ยวเข้ามา
ไปเจ้าไปจนไปเจอเปียวมันไปจน
ที่บังเทใช่ไหม
ตลาดมันนี่เหรอ ใส่ละอีก
เจอน้ำมันกัน
เอาภาพใหม่ก่อนเอาให้มันชัดๆก่อนนี่
เอาไปก่อนนะ
นี่งานนะมีสิกาแฟงานนะ
อ๋อไปนะเจิง
จะพาไปกินกาแฟปะ มาหอดแล้วกำลังบอกกันครับมาเฮียนพ่อหมอ
ไว้ปล่อยชกอะไรเนี่ยแต่ก็เราได้ก็ไว้หัวน้องนี่แหละ
จัดงานหยังเนาะไปตาไปเลาะเบิ่งเด้
เออสามกับสามเลย
วงดนตรีแม่นบ่ แม่นบ่ วงดนตรีลงกันเนาะ
อืมโอ้ตีลม
สามแล้ว
อันนั้นบ่
บ้านยมเมืองยมราชบ้านภูคำ
แก้วโศกไส้บ่ฮึ
จ้าเขาเห็นอยู่ในเฟซก็ลง
ว่าสิได้ไปซ่อมเบิ่งก่อน เอ๊ะบ่แม่น ลงไหนลงบ่ได้ไปซ่อมเบิ่ง
ที่คนใช่บ่
บ่ ตอนนี้กำลังเฮ็ดพิธีอยู่ด้านบนเนาะ สามมื้ออยู่นี่สบาย นั่นนั่งอยู่นี่ละฟังเสียงเอา <laughs> ฟังเสียงวงดนตรีเอาเด้อ
เขาแต่งงานอันนั้น
งานอันนี้ เอ่องานโอท็อป
เออ
งานโอท็อป อืมท่านผู้ชม พ่อหมอเนาะเพิ่นสิให้อยู่นี่สามมื้อ นะครับผมอยู่นี่สามมื้อฟิตจากสามมื้อเสร็จแล้ว เดี๋ยวจั่งสิพาไปบ้าน ไปสุรินทร์นะครับไปหา หลวงพ่อ วัดป่า บ้านกระสังตำบลดูหน้าหนองไผ่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์เนาะเพราะว่าเพิ่นวิชาอาคมเพิ่นสูงเนาะ หลวงพ่อองค์นี้หลายๆท่านก็น่าจะรู้จักดีเนาะหลวงพ่อวัดป่า บ้านกระสัง แต่ว่าเราก็เอาตาม ประเพณีตามบ้านก่อนแต่ว่าอยู่ลาวเอาพิธีลาวไปก่อนหลังจากนั้นก็จั่งสิไปพิธี ของเขมรจังหวัดสุรินทร์ เพิ่นสิอยู่นี่สามมื้อเนาะ บวชก็บวชแล้วสิบห้ามื้อ อ่ะเอา แต่ละท้องถิ่นก็สิบ่คือกันเนาะ โอ้เนี่ยมันมีฮอดโพนปลวกในเรือนพู้นเนาะพี่น้องโพนปลวกใหญ่เนาะ ป๊าดโพนปลวกเนาะแม่นบ่ ข้อยว่าโพนปลวกล่ะข้อยว่า บ่แม่นกองดินดอกโอ้โพนปลวกอีหลีพี่น้อง ป๊าดใหญ่แรงพี่น้องประมาณ ยาวประมาณกว้างประมาณสามคูณสามเมตรโพนปลวกนี่ ใหญ่แรงครับ นี่อยู่ในตัวเมืองยมราชเลยหม้องสนามกีฬาเมืองยมราช โอ้ แสดงว่าบ้านนี้ เขาจัดสรรได้ดีเนาะแสดงว่าเป็นเมืองบ้านใหม่เมืองใหม่เนาะที่ว่าเขาจัดเห็นบ่เขาจัดเป็นแบบเป็นล็อกเป็นล็อกให้เลย แบบ เฮ็ดคือหน้ากายเลยเนาะแบบน้ำเทินเขาเฮ็ดให้นะ วางแผนผังเมืองให้ เขาสิจัดเป็นแผนผังเมืองให้คือเนาะงามดีเนาะแบบเป็นล็อกเป็นล็อกถนนก็กว้าง
ยูนกล้วยแล้วก็อยู่กล้วย แกนกล้วย
ก็ลืมกูเลยลืมบอกว่าลำละ
อืม
จากปืนอื่น
ฮะ
จากปืนอื่นถามพนันถามคนนี้ถามอันนี้ถามเมื่อกี้ถาม ป้าแก้วถามน้องชาวแก้วกี่วัน ตามเขาหมดไป
ไอ้
โอ้หม้อ
กันตัว
เมื่อกี้ก็อยู่ร้านเด้
งเฮ็ดกิน
ไม่ใช่
โอ้
ภาคเพื่อนภาคข้าง
มาเบิ่งหม้องเฮ็ดกินสบายเลยเนาะมีหน้าต่างให้พร้อม
อ่าเรื่องที่ที่ลงไปตัวนี้แหละ
บ่บ่เป็นเงิน้
โอ
เงินไม่เงินรู้รู้ร้านเราเนาะ
เรือนไม้เรือนไม้ เรือนไม้ อีแก้วอยู่บ้านโพ้นบ่ได้มา
โอ้ครกครกโบราณ
ตามแม่ก่อน
ครกโบราณ
แม่เขาพี่อ่านแม่แม่เขาแน่กันยังเนาะ
ยังแต่เมบักเล็กเมบักกี้ได้แล้ว
เออ เออ โอ้ยังบ่ว่ายังนับบ่ กินข้าวกับบ่จักจักเบาแล้วบ่จักมีเลย
มือหนึ่งหกเอื้อมาเขา มาแล้วต้องเท้าเห็นไหลมา
โอ้หม้องล้างถ้วย ล้างจานครับ สบายเดี๋ยวลงมาล้างเป็นหูเลย โอ้ลมแห้งลมแห้งลมแห้ง บันไดเฮียนนี่ก็จะไม่มีขั้นต่ำเนาะ ขันมาสปป.ลาว ท่านผู้ชมถ้ามาสปป.ลาวนี่ขั้นต่ำบันไดเฮียนนี่จะมีอย่างน้อยนะครับ อย่างน้อยสองหม่อง อย่างน้อยจะมีแค่สองจุดนะครับ ขั้นต่ำแต่ละเฮียนเนาะ สมมติอันนี้จะเป็นบันไดขึ้นบ้าน สมมติตัวนี้น่าจะเป็นบันไดขึ้นบ้าน จุดนี้ก็จะเป็นบันไดขึ้นห้องครัวนะครับ หรือว่าขึ้นไปทางหลังบ้านนะครับ นี่ก็จะเป็นครก ตำสมัยตะกี้เนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็ ไปหมดแล้วล่ะครับ แต่ก็ส่วนมากซุมื้อนี้ก็บ่ค่อยเห็นได้เห็นแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ ครกใหญ่ๆจั่งซี้ ก็จะบ่ค่อยมีให้เห็นดอก ตอนอยู่ไทยเราก็จะมีนะครับ แต่ว่าส่วนน้อยแรงอีหลีจั่งจะมีให้เห็นเนาะ คันบ่เป็นแบบเรือนที่ว่ามีคนเฒ่าคนแก่ อยู่ ก็ซุมื้อนี้ก็ไปตามยุคตามสมัยเนาะ บรรยากาศรอบบ้านเมืองยมราช จุดนั้นนะครับ ก็จะเป็นหม้องที่ผมว่าล่ะ สิพาไปเบิ่งตอนนั้นนะครับ ที่เพิ่นสิจัดงานเนาะ งานโอท็อป อื้อ ฝนสิตกเลยพี่น้อง ฝนสิตก นะครับ ช่วงนี้ฝนสิตก ครับเนาะ เดิน ตอนนี้เราสิได้เดินทางกลับเรือนก่อน เดี๋ยวเอานี่ไว้นี่เด้อ เอาไว้นี่ละสามมื้อ โอ้ ไปหม้องไหนก็ได้อยู่สามมื้อเนาะ
ก็บ่ได้ซ้ำ ไปเรียนบุญก็บ่ได้
ไปบุญก็บ่ได้เนาะครับ งานอยู่นี่นี่สามมื้อนี่ โอ้ เดี๋ยวติดตัวสาวจอยก่อนว่ามาอยู่เป็นหมู่บาวบุญก่อน <laughs> งานอยู่ใกล้ๆฮะ
อ่านี่ก็คือก็นับเมื่อไปนะกลับไปบุญอยู่นี่ใกล้เดียว
ออกจากนี้เสร็จแล้วก็จังสิกลับสุรินทร์นะครับ ไปเฮ็ดพิธีอยู่สุรินทร์ต่อ แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดเนาะ ตามความเชื่อของสปป.ลาวเพิ่นก็สิให้อยู่นี่สามมื้อกับหมอผี แล้วให้พ่อหมอเนาะ ให้พ่อหมอเพิ่นอยู่รักษาสามมื้อ หลังจากนั้นก็จะพากลับสุรินทร์เนาะ ไปหา พระครูนะครับ พระอาจารย์เนาะ ไปหาพระอาจารย์อยู่วัดป่า อืม กุญแจรถก็เสียแล้วครับพี่น้อง อืม ท่านผู้ชม ตอนนี้ เกิดอะไรขึ้นกับรถ
แล้วปากกันก็เบิ้ลหลายลงนา
เอา เอา เกิดอีหยังขึ้น เอ้า ท่านผู้ เอา เดี๋ยว ไปแล้วเด้อบาบูนเอ้ยผมจะพาขี่รถเลาะเบิ่งเมือง รอบๆเมืองยมราชเส้นนอกเนาะ ให้เบิ่งเนาะท่านผู้ชมอันนี้เพิ่นติดจัดแผนผังเมืองใหม่ได้ดีแฮงครับ จัดแผนผังเมืองใหม่ได้ดีแฮง โอ้เฮ็ดเป็นจัดสรรปันส่วนระบบไฟสามเฟสหมดเลยครับ โอ้สุดยอดอีหลี มีดงมีผู้มีหยังตรงนี้ก็น่าจะมีเจ้าของที่หรือว่าเขาจับจองมาแล้วเส้นนี้ อาจจะมีเจ้าของมาแล้วล่ะครับตรงโซนนี้ ข้างนั้นก็วัดล้อนะวัด อาจจะเป็นวัดครับนี่ เพราะว่าเบิ่งเหลียวไปแล้วเห็นเป็นวัดน่าจะวัดละครับ โอ้บรรยากาศดีอากาศดีครับเป็นตาปลูกเงาะแห้ง อากาศดีอีหลีครับโอ้ดินเพิ่นเป็นตาปลูกเงาะอีหลีครับ ตรงนี้ก็จะออกไปโรงพยาบาลเนาะทะลุไปโรงพยาบาลได้ งานโอท็อปงานโอท็อปตอนนี้เพิ่นยับตู้ลำโพงลงนะครับเนื่องจากลมแห้งลมแห้ง ลมแรงเขาก็เลยต้องเอา ตู้ลำโพง ลงแล้วก็เอาเต็นท์ลง ร้านตัดผมครับร้านตัดผมทั้งนี้เพิ่นสิจัดสรรปันส่วนครับเมื่อผมถามแล้วว่าเป็นเอ่อ น้ำเทินเนาะโครงการไฟฟ้าน้ำเทินมันก็เลยจัดสรรปันส่วนให้เป็นล็อกเป็นล็อกครับอันนี้ก็จะเป็นตลาดนะครับผมอีกตลาดที่ผมเคยมาก็หนองจอยแต่ตลาดเพิ่นจะมีมืออื่นครับคนหลายหลาย คนหลายแห้งครับตลาดบางนี้นี่ เป็นตลาดเอ่อของปลาตลาดชุมชนนะครับเป็นตลาดนัด อาทิตย์ละเทื่อเป็นสิมาขายสินค้าอาทิตย์ละครั้งเป็นสินค้าของชุมชนเนาะ อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง ทางนี้จะไปเวียดนามครับ ทางนี้กลับบ้านนาดี ท่านผู้ชมเดินทางยาวเลย รถโดยสารรถโดยสาร นี่นะครับตลาดที่ผมว่า คนจะหลายหลาย ที่ท่านเห็นอยู่ข้างเทิงนั่นเนาะเขาลูกนานะเพิ่นว่าผากระต่ายทองครับผากระต่ายทองที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวก็คือให้สำหรับคนที่ว่ามักผจญภัยย่างขึ้นภูเขาครับย่างขึ้นไปบนยอดเขา นะครับผมย่างใช้ขึ้นบนยอดเขาครับ ผากระต่ายทองตรงวิวเทิร์นนะครับ ทางนี้ไปหน้ากายครับ ทางนี้กลับ เมืองมหาไส้ไป เมืองท่าแขกแล้วก็สู้ประเทศไทยครับอันนี้จะเป็นคิวรถ มองขึ้นรถ อันนี้ก็จะเป็นน้ำเทินนะครับโครงการน้ำเทินที่ ผลิตกระแสไฟฟ้าส่งประเทศไทยครับตอนนี้อยู่ในช่วงซ่อมแซมปรับปรุงครับ ตอนนี้เขาก็จะเริ่มปล่อยน้ำมาหน่อยนึงเนาะตะกี้แห้งแห้งเลยครับตอนนี้เขาเสริมนะครับเอาหินมาเสริม ให้ น้ำไหล เล็กน้อย ครับนั่นที่ท่านเห็นอยู่นะครับผากระต่ายที่ว่า ให้นักท่องเที่ยวยางขึ้นเทิงเขานะครับมีบันไดครับมีบันไดเหล็กยางวนไปวนมาสำหรับท่านใดที่มักผจญภัยนะครับ ในเขตเมืองยมราชนี่ถือว่าตอบโจทย์เลยครับ ผากระต่ายทอง ที่ท่านเห็นอยู่ครับด้านบนนะครับมีเห็นว่าครับจุดจุดนั่งชมวิวอยู่ด้านบนเขาครับ สวยงามครับสวยงาม วิวเทิร์นนะครับสวยงามให้ อันนี้ผมก็ต้องเดินทางขี่รถกลับอีกประมาณเกือบห้าสิบกิโลครับถึงบ้านหน้าดีครับผม ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงเมืองมหาไซแล้วนะครับผม ก็แล่นไปอีกประมาณสิบเจ็ดกิโลกับเป็นบ้านหน้าดีครับแล่นไปอีกสิบเจ็ดกิโลตอนนี้เฮาก็แล่นมาได้อยู่ประมาณยี่สิบสามกิโลครับที่แล่นมานี่ ก็ เกือบเกือบห้าสิบกิโลครับที่เฮาแล่นแล่นมานี่ก็ประมาณสี่สิบอ่ะตีไปสี่สิบนะที่ผมมาห้าสิบนี่ขออนุญาตเนาะบ่ผิดแต่คันเฮาขี่จาก ฝุ่นมาฟรีกะประมาณสี่สิบกว่ากิโลเมตรนะครับตอนนี้ผมจะไปซื้อ น้ำอ้อยนะครับน้ำอ้อย ซื้อน้ำอ้อยหรืออ้อยคั้นน้ำนะครับ แก้วละสิบพัน แก้วใหญ่แก้วละสิบพัน ร้านเนื้อย่าง สนามกีฬากลางเมืองมหาไชยอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำแหละครับแต่ว่าคนได้แค่คนแล้ว สนามกีฬากลาง เมืองมหาไชยแขวงคำม่วนเฉพาะ ด้านนาที่ท่านเห็นด้านนานี่เขาลูกขนาจะเป็นของ เอส ซี จี สัมปทานทั้งหมดนะครับ บริษัท เอส ซี จี ประเทศไทยครับสัมปทานเบิดเลยภูเขาด้านนา แล้วก็ไล่ตั้งแต่ ภูเขาลูกนี้ครับนี่ลูกนี้ก็เป็นของ เอส ซี จี คือกันครับบริษัท เอส ซี จี ก็สัมปทานไปแล้ว นี่ฮอดแล้วร้านขายน้ำอ้อยฮอดแล้วฮอดแล้วซื้อน้ำอ้อยแน่ เอาแก้วไง ห้องก็จะมาเอาขนมคือเก่า นี่คือขนมคือเก่าครับ ขนมน้ำเด้อถุงหนึ่ง อันนี้จะเป็น มหาไส้เมืองใหม่ครับสหาไส้เมืองใหม่แล้วก็เลยนะไปก็จะเป็นบ้านผู้ว่า แล้วก็เป็นมหาไส้มหาไส้เก่า แล้วก็จุด จุดแห่งนี้ก็จะเป็นต้นตำรับของ เมืองอันนี้ครับ เมืองสกลนครเนาะเจ้าเมืองสกลนครนี่เพิ่นย้ายจากย้ายจากหม่องนี้ละไปไปสร้างเมืองใหม่เป็นเมืองสกลนครสำหรับหลายท่านนี่ฮู้ดีเนาะผมก็บ่อยากเว้าเอียงหลายว่าผมก็ข้อมูลบ่แน่นแต่สำหรับคนที่อยู่จังหวัดสกลนครน่าจะรู้จักดีครับว่า เจ้าเมืองสกลนครนี่มาจาก บ้านมหาไซเก่าครับที่วิ่งเข้าไปอีกประมาณ เจ็ดแปด กิโลข้างหน้าจะเป็นบ้านมหาไซเก่าจุดนี้เป็นมหาไซเมืองใหม่ครับ เป็นมหาไซเมืองใหม่ เอ่อประวัติศาสตร์ที่อยู่จุดนี้นี่เป็นประวัติศาสตร์ที่ไปอยู่ประเทศไทยนี่หลายเรื่องหลายเล่าให้ครับหลายเรื่องราวเนี่ยที่เริ่มต้นจาก เมืองแห่งนี้นะครับผมสำหรับหลายๆท่านลองไปศึกษาเบิ่งเด้อครับเด้อเดี๋ยว ผมจะจ่ายเงินเพิ่นก่อน เดินทางกลับบ้านนาดีต่อ แล้วผมจะพาไปเบิ่งโรงพยาบาลเมืองมหาไซ โรงพยาบาลเมืองมหาไซแขวงคำม่วนนะครับ นี่ท่านผู้ชม เอ่อ อย่าอย่าดราม่าเด้ออย่าดราม่า อันนั้นเด้อครับเด้อเส้นทางนี่ ถ้าสิเว้าไปแล้วกะ ถนนหนทางพังหมดนี่กะบ่แม่นหยังดอกอย่าอันนั้นเนาะครับเนาะก็คือ ปูนนี่ท่านเห็นเป็นของบริษัท เอส ซี จี หรือ หรือรถของบริษัทเพิ่นสัมปทานในการขนส่งเนาะ เส้นทางนี่ก็เลยผุพังแบบถนนพังไปหมดเลยครับผม เจ้าที่ท่านเห็นสภาพถนนแห่งนี้ถนนแห่งนี้นะครับเชื่อมต่อไป หลายเมืองแห่งครับเชื่อมต่อไปนี่จากเส้นทางนี่เนาะจะเชื่อมต่อไปที่ป่าหนาม เชื่อมต่อไปที่ไส้บัวทองเชื่อมต่อไปที่บัวละพามีแต่แหล่ง ที่ท่องเที่ยวสวยงามหลายแห่งครับมีแต่แหล่งท่องเที่ยวงามๆหลายแห่ง นี่ก็จะเป็น โรงพยาบาลเมืองมหาไซ เป็น นี่นะเป็นโรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลเมืองมหาไซแขวงคำม่วนนี่ ท่านผู้ชม นี่เป็นโรงพยาบาลที่ใหญ่ที่สุดของเมืองมหาไซ นี่ก็เป็นหน่วยงานสาธารณสุขหน่วยงานสาธารณสุขเมืองมหาไซ เส้นทางนี่เป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ของประเทศไทยเนาะ ที่ท่านเห็นนี่ก็เป็นของเส้นทางที่บริษัท เอส ซี จี ใช้ ขนส่งเอาปูนนะครับเอาปูนซีเมนต์ ปูนซีเมนต์เข้า เข้าประเทศไทยนะครับเอาปูนซีเมนต์เข้าไปประเทศไทยแล้วก็ถัดไปอีกด้านหน้าที่ท่านเห็นแบบโรงงานปูนนั่นก็จะเป็นของ ปูนตาเสือ นะครับปูนตาเสือ มือหนึ่งมือหนึ่งนี่รถบรรทุกขนปูนเข้าประเทศไทยมือหนึ่งนี่ว่าต่ำกว่า ร้อยเป็นร้อยร้อยรถนะครับเป็นร้อยร้อยรถ ร้อยร้อยพ่วงต่อวันนะครับที่ใส่เส้นทางนี่ขนเข้าขนออก ก็เลยเฮ็ดให้แบบว่า ประเทศไทยได้ทั้งปูนนะครับได้ปูนไปใส่ได้ทั้งแร่โปเตรตแร่โปเตรตแล้วก็แร่โซเดียม โซเดียมก็ได้ครับโซเดียมนี่เป็นแบบของเกลือเนาะที่ว่าไปเฮ็ดเป็น เกลือแร่ส่วนโซเดียมนี่ก็ไปเฮ็ดเป็น เอ่อเท่าที่ผมโหมากอะเพิ่นจะไปเฮ็ดเป็นปุ๋ยนะครับปุ๋ยปุ๋ยยูเรียครับปุ๋ยยูเรีย อันนี้จะเป็นคิวรถนะครับคิวรถ คิวรถเมืองมหาไชไฟไปไม่มาต้องมาขึ้นรถอยู่นี่ครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งน้ำมันอยู่สปป.ลาวว่า ขาย ลิตรละเท่าใด อืม ลิตรละสองหมื่นสามพันหกร้อยสิบบาท จากนั้นครับผู้ชม อันนี้ ท่านผู้ชมหลังจากที่เดินทางออกจากปั๊มน้ำมันเนาะน้ำมันตกที่ลิตรละสองหมื่น สามพัน เอ่อสองหมื่นสามพันร้อยหกสิบ กีบ จุดนี้จะเป็น เอ่อ ด่านช่างเนาะ ด่านช่างเมืองมหาไช เป็นเส้นทางหลวงเป็นตำรวจประจำอยู่นี่ นี่รถแท็กเตอร์เนี่ย อืมแท็กเตอร์ที่ว่าผมจะเอาไป เอาไปไถอยู่เฮียนวะเนาะอาจารย์น่าจะบ่อยู่ ว่าจะมาเอารถแท็กเตอร์ไปไถครับ นี่ก็วัดเนาะ วัด วัดหลักเจ็ดวัดที่ว่าหลวงพ่อเพิ่นก็ มารับสวดมนต์หรือไผมีบุญมีงานในเมืองมหาไชนี่มีหยังมีหยังก็ต้องมาเอาหลวงพ่ออยู่วัดแห่งนี้ครับผมเพราะว่ามีวัดเดียวที่มีพระหลังจากนั้นก็ เป็นพระมาประจำแค่ชั่วคราวนะครับแบบว่าเป็นพระบวชใหม่ประจำชั่วคราวเนาะ อันนี้จะเป็นโรงงานไม้อัดนะครับอดีตโรงงานไม้อัดของประเทศไทยเนาะแต่ว่าเขายกเลิกเพราะว่าเบิดสัมปทานไปเนาะ เบิดสัมปทานกับกับประเทศไทยแล้วครับ เป็นโรงงานไม้อัด โรงเรื่อยนะครับโรงงานไม้อัด ส่วนหมองนี้ก็จะเป็นบ้านพัก บ้านพักอดีตบ้านพัก อ่าเดินทางอีกครับสิบเจ็ดกิโลเมตรกลับบ้านหน้าดีครับ เดินทางต่อ ฮอดแล้วแต่ผมจะไปเอา iPad ก่อนพี่น้อง ไปเอา iPad ก่อน เรียบร้อยครับแนวผมปลูกไว้แบกินหรือแพะมากินหมดเลยครับต้นข้าวโพดของคืนนี่เรียบร้อยหมดเกลี้ยง
ใจ อาย อ่อน บ่ได้ บ่ใจ อายอ่อน สวิงวอน
อืมโอ้หัดร้องเพลง
เออ
เอานี่ขนม มาหอดเฮียนแล้วครับท่านผู้ชม แต่ว่ามาได้ยินนักร้องร้องเพลง มาติ เก็บข้าวเก็บของก่อนสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้เดี๋ยวผม หลังจากที่ไปส่งน้องไส้สาวจอยไปหาหมอผีเนาะ
อีกแล้ว
อีกสามมื้อได้มาอีกแล้ว เขาให้อยู่สามมื้ออีกแล้วบอกว่าโอ้ยแทนที่เจ้าสิไปไทยก่อนเนาะแต่ว่าเออในเมื่อเลือกแล้วก็
แม่นมันก็ ไปมันก็ยากเนาะเขาก็บ่มีเงินเท่านี้เขาเลือกสิไปเขาก็สิไปอยู่
เออเขาเสียนั่นอยู่เพราะว่าอ่ะ
เลือกเขาบ่
ก็สิได้ไปตัดใหม่ตัดหยังพักผ่อนก่อนสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ผมจะขอจบแต่เพียงส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวจะไปตัดใหม่ไม่เฮ็ดลักหัวอีก และในคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดี
สบายดีสวัสดีจ้า
อื ม